สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ชวนเพื่อนมาทำ ทอดปลาหมึกกะตอยนะครับผมนะมาชมด้วยกันนะครับผมนะเนี่ยครับเป็นหมึก ตัวเล็กนะครับ หมึกตัวกลมตัวเล็กเนาะ ตากแห้งนะครับผมเนาะแล้วก็ เอามาทอดครับ สามารถทานกับข้าวต้มหรือว่าข้าวสวยได้เลยนะครับผมหรือเอามายำเนาะ เราจะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับผมจะใส่ลงไปเลยนะครับผมนะ ทอดทีเดียวเลยนะครับผมนะ มาชมด้วยกันเลยครับผมนะ เราไม่ต้องรอให้น้ำมันเดือด สุดๆเนาะนะครับผมนะ จะใส่ตั้งแต่น้ำมันเริ่มเดือดนะครับผมนะนะครับ ก็จะหอมพอดีนะครับผมนะมาครับทุกท่านครับผมนะ ทานกับข้าวต้มได้เนาะทานกับข้าวสวยหรือว่า ใส่ยำนะครับผมนะ ทานกับข้าวต้มนะครับ อร่อยแน่นอนครับผมนะมาครับทุกท่านครับผมนะ กลิ่นหอมมากนะครับผม เป็นเมนูง่ายๆเนาะ เป็นอาหารทะเลตากแห้งนะครับผมเนาะ อร่อยแน่นอนครับมาครับทุกท่านครับผมนะหอมๆเลยครับตอนนี้ ทอดเหลืองๆแป๊บหนึ่งนะครับผมไม่ต้องกรอบมากเนาะ รอให้เหลืองพอนะครับผมเนาะ อร่อยแน่นอนครับมาครับทุกท่านครับผมเนาะ ปิดไฟเลยนะครับผมนะ จะ พักน้ำมันสักครู่หนึ่ง แล้วเราจะตักเสิร์ฟกันเลยครับผมนะ ทานกับข้าวเหนียวข้าวสวยข้าวต้มน้ำมันครับผมนะ ทานกับโจ๊กก็ได้นะครับผม สำหรับท่านที่ไม่ชอบทานข้าวเม็ดเนาะมาทานกับโจ๊กนะครับผมเนาะอร่อยแน่นอนครับ เตรียมจานเสิร์ฟเลยนะครับผมมาครับทุกท่านครับผมนะ อร่อยแน่นอนครับ มาครับทุกท่านครับผมนะอร่อยแน่นอนครับหอมๆกันเลยครับผม กรอบๆเลยครับร้อนๆเลยครับผม มาครับทุกท่านครับผมหอมนะครับ ท่านใดสนใจเนาะปลาหมึกทอดนะครับผมเป็นก็เรียกว่าปลาหมึกกระดอยกระตอยนะครับ ชื่อเขา อาจจะพูดไม่ชัดนะครับ ถ้า พูดอีกครั้งเนาะหมึกกระตอยนะครับทอดกรอบนะครับผม ทานกับข้าวต้มได้เนาะอร่อยแน่นอนครับ คลิปนี้ก็จะเพียงนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมของผมไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม เป็นกำลังใจกันนะครับผมจะได้ผลิตคลิปดีๆมาให้เพื่อนชมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ